กระโดดไปกับเตนนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับไปสนุกกันเลยครับอ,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 อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับอยากจะขอบคุณเพื่อนไทระการชีวิตขอบคุณทุกคนที่ําให้ดีวันนี้นะครับขอเสียงกัน,น,นก่ทีนล้่ ไม่มีหนึ่งใจคุณเธอฝัคนคงจบหลายสิ่งที่ดีคงเไ็นทันได้เจอรูปหลังใจที่ยิ่งใหญ่ไม่ลืมได้เลยเอขอบคุณที่ั

Hãy subscribe cho lần Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video ta cho so so let i <laughs> ขอบคุณทุกคนที่อยู่ในกันตรงนี้ขอบคุณทุกคนที่รักผมขอบคุณทุกคนที่รักเดอะสตาร์ทุกๆคนเลยนะครับขอเสียงแฟนเดอะสตาร์หน่อยเลยสุดยอดมากขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอเสียงแฟนคลับก for okay ั๊งหน่อยดิน้องไม่ได้ยินน้องไม่ได้ยินขออีกทีได้ไหมยังอีกยังอีกยังเสียงมาขนาดนี้แล้วยังไม่ออกมาอีเออนะอะไรนะเอะไรนะครับออะไรนะ เดี๋ยวเขาไปตาวก่อนนะตัวเองอะไรนะอ๋อไปบิงนะจ๊ะเดี๋ยว้องแก้วมาเลยครับขอเสียงนองแก้สทีได้ไหม